โอเคครับผมก็อยู่กับผมนะครับเซฟเอ็กยูวันนี้มาเล่นพีบีเซฟฮานะครับมาเล่นกับอ่าใครครับผม
KiM Z นะครับผม
โอเคครับตัวเลือกแห่งเซฟฮานะครับอ่าแล้วก็เจือใครนะครับเนี่ยชิลาซายานะครับ
อ่ะฮะ
แล้วก็ผมนะครับ
อ่ะ
XYOU สุดหล่อเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาอยู่ใครครับเนี่ยฟังผมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
ผมผม
อันนี้
Niceyou ครับ
ครับ
ตัวเลี้ยงเหมือนกันคู่เลยไปอยู่ด้วยกันไหม
อ๋อ
เอ้า
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเซฟ คุณ
ว่า
คุณเอ่ออันนี้คุณยูริเขาไปก๊อปที่ใครมาป่ะเนี่ย
ไม่น่าครับแต่ว่าสาเหตุที่ผมอ่านคลิปนี้คลิปนี้นะครับตอนแรกผมกำลังนั่งดู YouTube ชิวนะครับท่านผู้ชมแบบอ๋อ
อือฮึ
คือแบบเพื่อนผมนี่คือแบบไปแพ้คุณคิมมานะครับผมเลยต้อง
ทำไมหนอ
เออใช่ครับไม่ไหว
เข้าเกมมาอัดคลิป
เย
ครับต้องต้องตามแบบบอส เอ็กยู
้
มาครับ
ครับเลยต้องเกิดจุดเริ่มต้นของคลิปนี้คือครับปะเราไปรับชมในเกมเลย
นี่
คิมซีตึงเกินนะผมผมไม่ไหวจริง
โอ้โห มาดิมาดิ มา
อาสลา
โอเคมา
เออแต่ว่ายูริเขาไม่มีไม้นะครับ
จริงครับไม่มีเหมือนเดิม
เราไหวเวละ
นะครับ
มาคนนี้คุณเห็นผมเป็นตัวอ้วนปะ
ไม่เห็นครับ
ฮะ
ไม่เห็นครับ
เห็นเห็นผมเป็นตัวธรรมดาใช่ปะ
ยัสหรอ
ปาดเลยเนาะ มาระเบิดจะไปเพื่อนเอาเข้าเลย
โอ้
ปีไอ้เหี้ยปี
คนนี้ฟรีนะครับคุณไนท์เนี่ยนะฮะเนี่ย อ๊บ
นี่ไง
ไปเพื่อนไปไปก่อน
อยากเจอสองคิมอ่ะ
อันไหนฟรีเป็นไงอ่ะเจอเดี๋ยวเจอร่างแยกเข้าไปดิ
Mission fail.
จริงเพื่อน โหเพื่อน
ไม่เป็นไรยังยังชิวครับยังชิวครับ
ไอยูแบบเหมือนจะเข้าเกมมาผิดเกมละเข้ามาแก้ถูกสถานการณ์แล้วพอเนี่ย
อุ้ย
อันหนึ่งอันหนึ่งเพื่อน
มาว่ะ เนี่ย ไม่โดนว่ะ
ไหวไหมเพื่อนไหวไหมเพื่อนมามามาเอ็กยูมาละ
มาว่ะ
เสร็จโอ้ยเวอร์สวยเพื่อน
ระดับ สบายอยู่แล้วครับ
ปิ้ง
เวอร์ เอ้ยมาเออว่ะลืมดูชื่อเลย
คู่กัน
เอ็ก ยู กับนายยู
เย้ฮะแอนคิมซวย เฮ้ยเพื่อนไม่ดันว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ตายไม่ตาย
เอ้ยมีต้นห้องยิงผมครับทุกคน
เฮ้ยเอ้า
วะ
เฮ้ยเวอร์
โอ้ยูริไปยาวทำไมอ่ะ
รีเพย์เลยช็อตเนี่ยโห คนไหนมาจัด
มันอยู่บนหัวเลยตอนนี้ ลงมาสามแยก
กดคีย์บอร์ดซ่อนความไม่กด
มาว่ะมาว่ะ โอ้ ไหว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 คืออ่อนไหมฮะ
เว้ยเพื่อน
กู้บทออกกลุ่มดี
เอา อันนี้เราเล่นสองในสามเนาะ
Bomb defused.
ใช่เพื่อนสองในสามเนาะ
อ้าวธรรมดาครับสลา
เฮ้ย
อันนี้ก็ไม่ได้แอคครับแต่ว่า
บินหน้า
Mission success.
บอสบอส เอ็ก ยู สอนผมมาครับ
โอ้
ใน
แต่ว่า
ผมไม่เรือ
ทุกวันนี้ครับ
แต่ว่าแต่อันนี้เดี๋ยวนะอันนี้เอ็กยูมาแก้มือหรือไหนมาแก้มือครับทำไม
นี้นะ
ฮะ
ทำเอ็กยูเขาที่โหลเลย
อันมาแก้ครับ
เอยูเขาไม่ไม่มีปากแข็งอะไรกันหรอกนะ
โอ้ สู้กับบอสไอ้บอสเฉิดโอ้
โอ้ แม่
อาจารย์
มาดิเป็นไงอ่ะเจอร่างแยกคิมเอ้ยไม่ใช่ เมื่อกี้ตัวจริงนี่หว่า
มันมันวิ่งช้าจริง ไอ้เพื่อนเอาด้านนี้ไม่ได้ต่อเหรอ
ใจเย็นใจเย็นเพื่อน เราคติเราคือไม่รีบ
<laughs> นี่คือไม่รีบ แต่ยูมาแล้วจุดนี้เวียว
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย โดนว่ะ ชิบหายละ
เปิดจัด
คติเราเลยคือเราไม่รีบนะครับทุกคน
แล้วตัวนี้อยู่ไหนเนาะ
มาว่ะ
เพื่อนดูดูดูไอ้นี่ให้หน่อยเพื่อนนั่นแหละ
ในใจครับ
เดี๋ยวกูดูเดี๋ยวกูดูนี่
ไม่มีไม่มีไม่มีเอเออโอ้ย
นี่ไงว่าละ นั้นเจก็ต้องอยู่อยู่ที่เดียวแล้วครับมันเหลือที่เดียวอ่ะทุกคนนะ
แบบ
โอเคครับ
ถ้าเราอ่านเกมเป็นเราจะรู้นะครับอันนี้ผมว่าอันนี้ผมแบบบอสกิมสอนผมมาครับอันนี้
ในเกมมีตัวหนังสือเหรอ ในเกมมีตัวหนังสือเปล่า
เฮ้ย
ยาวยาวเพื่อน คิมซีร่างแยกอยู่ยาว
นะครับ เก็บบอสสวยครับบอส
โดนว่ะ
อืม
โดนว่ะ
บอกครับถ้าผมมากันเป็นคู่อะผมไม่มีวันแพ้
สวัสดีครับนายยูแอนเอ็กยูนะครับ
โดนว่ะโดนว่ะแล้วนี่ต้องมาละ
นายเอ็กยูนะครับ จริงครับจริงครับนายเอ็กยูนัมเบอร์วันโนกัสแอนโนดึงระเบิดสุดไปหนึ่งครับ
จริงจริงจริงครับ
ไปเพื่อนมันมาแล้วปึ๊บเอาไปอีกโลก
ว้า
โอ้ยมันโดนระเบิดมันโดนระเบิดมันโดนระเบิด
ตัวนี้มีคิวป่ะตัวนี้ตัวนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรธนูเฮ้ยเฮ้ย
ตัวนี้ขอคิวหน่อยได้ไหม
ตายหนึ่ง
อุ้ย
ตายสอง
โอ้โหสวยครับบอส
โอ้อะไรเนี่ยแม่งเอ้ยกระโดนอ่ะ
โอ้บอสเอ็กยูตึงจัด
นะครับ
สลับเลยสลับเลยสลับเลย
เออเออไปครับบอสแต่เมื่อกี้แปลกๆนะเหมือนโดนเหมือนโดนโดนระเบิด
ไฮไลท์เลยไฮไลท์เลย อ่าแน่นอนฮะสลา
อะไรไม่รู้ครับเมื่อกี้
เมื่อกี้
เบิกเด่นวงแหวง
เมื่อกี้โดนระเบิดอ่ะก็เลยเจ็บ
ดีดีนะผมไม่ตุย
นี่ฮะผมเบิกแม่นวงแหวงอะ
มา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 
เป็นแมวมีสองชีวิต
มา จัดไปท่าน
อืม
ฝั่งฝั่งนี้ก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่นะครับเนี่ย
ผู้ชม คือดีถ้าพวกผมชนะเกมนี้คือปิดปิดเลยเหรอครับคุณคุณคิม
ใช่ครับ
เอ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกบฏหรือเปล่า
อ๋อ
กบฏหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่ครับฝั่งนะเขากลัวเขาดึงตัวผม
จริงจริง
ไม่ครับบันเด้งครับ
กลัวจัดนะเนี่ยกลัวจัด
คือถ้าผมชนะ
ชิวๆฝั่งฝั่งนั้นมีตัวฟรีครับ
ขออนุญาต
KiM Z ได้ตัวฟรีทุกตัวครับ
อะ
นี่ครับคนที่ชื่อคิมซีนี่ฟรี
อ่ะโทษโทษโทษครับพี่
ได้ไป
ฟรีมด
โทษ
ดิ
ฟรีมดอะคิมซีอะฟรีมด
ทีครับบอส
ได้เลยได้เลย
โอ้ยใจเย็นเพื่อนอ่ะโอ้ย อ่ะ
อุ้ยโอ้โหมันอยู่ขวาสุด
ไป เม็ดเดียว
ผมยาวให้
นี่ครับบอสสู้ๆ
โอเคครับสลาผม
มันน่ามันน่าจะวิ่งไปแล้วนะ
ไอชิโกมามาเฮเฮเฮปั๊บเมียฮะ เอา เอาเดี๋ยวบ้านเก็บไว้นะ เดี๋ยวผมให้เขาชื่อริมันแต่ปะละ
จริงๆครับอ่าแล้วบอสบอสยิงเปิดจุดไหมนี่
มาเขาเรียกว่ามัน อะไรครับคุณคุณนะ
บอกครับเมื่อกี้เห็นเห็นวิญญาณเอ้ย
เฮ้ยคุณอยู่ตัวอ้วนเหรอ ไหนอะตัวอ้วนนะครับงั้นคุณก็เตรียมโดนแล้ว
อุ้ย
ตัวอ้วนวิ่งยังแต๋วเลย
ตัวบักตัวบัก
ขออนุญาตเก็บห้าสูตรเลยแล้วกันนะครับ
ตัวบักครับต้องต้องต้องตอมอรีเปล่า
โรลิระวังนะตรงโรลิหมดเลย
ยาวเพื่อน ยาวหนึ่ง
อืม
สวย เจ็บเป็นหนึ่งไป
อืม
ร่างแยกกูเจอเดี๋ยวเจอร่างแยกไอ้กู
โอ้บอสบอส บอส
นี่ไงเจอร่างแยกกูเข้าไปดิ
บอสใช้กระสุนได้คุ้มมากบอส
ยิงไม่โดนเลยวะมาใหม่มา
เมื่อกี้
เอาจริงละ
โดนโดนตัวฟรีให้เม็ดเดียวเลย
จริง
บอกแล้วเจอร่างแยกกิมซีตึงทุกคนครับสลา
คือเมื่อเมื่อกี้เราจริงแล้วไงเพื่อนโอ้ย
ว้าว
น้องผมทำทำลูกแก๊งผมเนาะ สวยเพื่อนมา เข้าได้นะจริงเอเลย
จริงจริงจริงครับบอส
เอไวเอไวเอไวครับน้อง ตาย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 ละไปแล้วไปไป
อุ้ยบอสกระสุนผมหมด
ตูม ไประเบิดไปก่อนครับวิ่งละ
วิ่งไปไหนอะ
เอาถาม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 บอใจตัวเองมาชิบหายแล้วครับมันไม่โดนครับคุณนี่ก็ผมโง่เปล่า
โอ้โหชิบหายแล้ว
ฮะ
ครับ
อุ้ย
เม็ดเดียว
บอส
ยิงทะลุ ยิงทะลุประตูเม็ดเดียว
บอส มันดูถูกบอสผมครับคุณ
มาหนึ่ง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 คุณ
อ๋อ
ผมเอาจริงแล้วมา
คิมคุณคิมมามามาหนึ่งผมผมขอสุ่มปืนกับอันนี้คุณนายก่อนคุณนายมามามาสโมกเกอร์ก่อนมาหนึ่งหนึ่งนะ
โอเคครับ อ่ะ
อ่าไงไม่ต้อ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 ง
บอกเลยผมผมวิ่งมาถึงนี่แล้ว คุณ
คุณนายเก็บปืนให้หน่อยดิคุณคุณมีเก็บอาวุธศัตรูปะ
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีครับ
โอ้แล้วดูปืนผมดิผมเก็บผมกดพี
ชิบหายแล้ว
มางั้นผมจะต้องนะผมคุณดันเลยนะผมปืนไกลอ่ะ
นะครับบอส
เฮ้ยเออสวย
โอ้
อุ้ย
เทเพื่อนเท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 
ดีนะหัด
ทำไมฮะ
หกหนึ่ง
หมูเกือบไม่ เมื่อกี้คือก็จะเอาสองแล้วเพราะว่าเพราะว่าได้ยินเสียงแล้วไง
เอยูศูนย์สี่แล้วเนี่ย
เอ้ยไหวเปล่าเยอะ
ไปครับ ผมอ่อนให้ไง เฮ้ย แน่ เห็นย่องเบาหนอ
โอ้ผมเจ็บมากครับ
ใช่ครับ
นะโมอภิอมิอมิตรพุทธ
อ๋อผมยิงไปก่อน มาระเบิดมาแต่ไม่โดนผมอยู่ดี อุ้ยจะตายจะตายจะตาย
ตาย
ไม่ได้ไม่ได้เพื่อน
เอ็กยู
เปลี่ยนปืนไปมั่วซั่วตัวหนึ่งครับ
ทรงนี้เขาไม่น่าไหวแล้วนะ
บอสบอสครับผมให้บอสมาช่วยผมนะบอส
โรลี่ระวังนะตรงโรลี่
อย่าครับไม่เกมตะกี้เอาจริงไปแล้วไง
โรลี่หลบอย่างนั้นแหละนั่นแหละรอเลย ไหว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 
มาเล่นน้องๆพี่ พาระเบิดมาเออแน่ยิงเลยหนอ
โอ๊ย
บอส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  บอสบอสโอ้ บอส
สวยโรลี่เอาให้
อ๋ออันนี้บอสตอนนี้บอสผมน่าจะติดเลยทำตาเนี่ย
หนึ่งหนึ่งครับสลา อืม
เอาจริงที่สุดแล้วเพื่อนมา
อืมอืมอืมเฮ้ยเลือดยนแล้วว่ะ
โอเคโอเคครับบอสไม่บอสผมไม่อยากจบไงบอสผมยังไม่อยากจบคุณ
อ๋อคือแบบอยากเล่นต่อมา
ใช่ใช่ครับ คติบอสผมเขาเรียกว่าปล่อยให้ปล่อยปล่อยให้ดีใจเกอร์ครับ
อืมดีใจเก้อระวังระวังมึงจะเสียใจเก้อนะปล่อยฝั่งนู้นดีใจอ่ะ
อืมไม่มีครับมาเอาจริงละ
อืม
มันต้องสลับฝั่งหรือเปล่า
ก็นี่ไงก็สลับ
ครับเอาตอนนี้แบบตัดสินเลยไหม
เคลียร์มา
ตัดสินเลยทำไมอยากกลัวอะไร
จริงจบแล้ว
โอเคโอเคโอเคครับ
อ่ะชิว
มาสลับ
มาเจอกันในเกม มา มาหวานเริ่มมาแล้วหวานเริ่มมาแล้วหวานดูดิจะไป
ดูโลกผมจะเปล่งแสงครับ
มาครับ
เป็นดาวที่ฉายแสงอยู่คนเดียวครับวันนี้
นี่ก็คือก็
เฮ้ยแต่ฝั่งนี้ฝั่งเกิดผมนะเมื่อกี้แบบตึงเลยอะ
เฮ้ย
มาเกมแรกเราแบบเอาจริงอะเกมสองเราต้องอ่อยให้เหยื่อเฮ้ยยาวเพื่อนเต็มเลยน่ะ
โอเคครับบอส
ล็อกไม่ไหวล็อกไม่ไหว แอบฉันแอบตัวก่อน
เฮ้ยระวังนะ
ผมเป็นตัวอ้วนเหรอ เฮ้ย
เดี๋ยว
บอส
ฮะอยู่ไหนวะเอ้า โอ้ไม่รู้ นึกว่าอยู่นั่นโอ้หาไม่เจอโรลี่เอาให้ไหว โรลี่โรลี่ใจเย็นคึกคึก โรลี่ขึ้นมาเก็บปืนเกมได้โรลี่เกมเก็บปืนด้านบนอ่ะ มาดิมาดิ มาดิ สวย
โอ้ยกระโดด
ท่า
สวย
ไปกระโดดมาลากเข้า
ไม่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 ต่อไปเจียวไป
โดด
ยังไงไอ้เบลอแหวบเปี้ยว
เจียว ชิวเพื่อนเชียว
ครับผมจริงนะครับมา
ครับมาจริงครับ เหรอ
อันนี้อันนี้มาแก้แค้นจริงหรือเปล่าเนี่ย
แน่นอนครับน้อง
กลัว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 
ระวังตัวด้วยครับบอส
ทำน้อง เจอละยาวหนึ่งตัวโอ
ตายหนึ่ง้
มันละ
เฮ้ยโรลี่ยิงใครอ่ะ ระวังด้วยโรลี่
Bomb has been planted.
Come on come on baby
เฮ้ยกลับมาเพื่อน
เฮ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บ
ไหวไหวไหวเอาให้ไหวเพื่อนเอาให้ไหว
โอ้
ไหวเอ้ย
เหลือเหลือหนึ่ง
วันเฮดพีโบร
อะไรไม่
โอ้ my god
Bomb defused.
อีกว่ามันไปยาว และอ้าวนั่นไง
Bomb has been planted.
และแล้ว
ว่าแล้ว
ฝันก็ดับสลาย
เขาว่างี้อ่ะ
โอ้โหแม็กหมด
อุ้ย
แล้วกู
เวอร์ไปเพื่อน
โอ
ก้ดโดนปุ่มอะไรทำไม
ยแม็กหมด โอ้เมื่อกี้แม็กเมื่อกี้ถ้าแม็กผมหมดมันตายจริงนะผมบอกเลย
โอ้ผมว่าผมไม่ตายเมื่อกี้ผมกดแท็บอยู่แล้วทุกคน
ฮะแม็กผมหมดอะไรอ่ะ
แม็กหมด
ถ้าแม็กผมไม่หมดหรือเปล่า ไม่คุณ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 เรียบเรียงครับเห็นหรือเปล่าคุณบอกว่าถ้าแม็กคุณไม่หมดหรือเปล่า
เออ
Bomb defused.
ผมบอกถ้าแม็กคุณผมบอกถ้าแม็กผมไม่หมดคุณคุณตายไปแล้วครับ
มา ช่างครับมาคุณคิม
สงสัยเสียงหายหรือเปล่า
ชิวชิวชิว โอ้ยโหยาวสองตัวเลยวะไหน นะบอสไป
เคเคเคบอส
ตายหนึ่งนี่ไงระเบิดไป
บอสผมช่วยบอส
ปาระเบิดย้ายย้ายให้หน่อยปาระเบิดให้หน่อย
บอส
เฮ้ยมันธนูมันธนู
โอ้
บอสโดนไม่เดียวเลยวะ
เดียว
<laughs> ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
คือสบอสมันมันไม่เจ็บเลยบอสบอสบอสโอ้
อะ
บอสหิวบอสบอสหิว
กระสุนหมดอยู่ เก็บตะไนเลยกระสุนหมด
เออ ฟังบอสสี่
ตะเกีย ยิงโรลี่เนี่ยตะเกีย
หมดรักกันไปตั้งแต่ตอนไหน
เฮ้ยเหรอจะปักไหนเพื่อน
ไม่เพลงนี้บอสผมชอบเพลงนี้ผมจำได้
อ๋อ
บอสผมเคยร้องในคลิป
นะครับ เฮ้ยมันไม่มีเลยว่ะมันหายไปแล้วเพื่อน
เฮ้ยลิใจเย็น
เฮ้ยโอ้ใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะนายน้อง
โอ้บอสครับมันเล่นสไนครับบอสมันไม่ตึง
<laughs> ยิงครับอ่ะเดี๋ยวตัวน่ะ
อ๋อสไนตึงครับ
ตอนนี้ต้องยิงหัวไอ้
ผมว่าบอสผมว่าสไนน่าจะอยู่บีบนนะครับบอสลองตัวเด้อ
ตอนนี้ต้องยิงหัวเปล่า
ตอนนี้น่าจะอยู่ยาว
นั่นครับบอสสวยครับไงผมบอก
ไปนะครับ
กำลังพูดเลย
แล้วผมอ่านเกมขาดส่วนคุณคิมซ่านตอนนี้น่าจะเดินจาก
เย้
B บักเข้า B ครับ
จริงครับคิมซวย คุณคิมซวยจริงอ่ะ
ครับหันหลังเจอครับปั๊บปั๊บ
โอ้
ก่อนจะเทคมาโหโอ๊ย
และ อยู่ข้างบนนะ
เนี่ยบอสบอสบอสไม่ต้องเรียกครับบอส
Bomb has been planted.
บอส
ไป ว่ากว่า ทำอะไรเอาอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะอุ้ยกระสุนหมดแล้วอ่ะ กระสุนหมดว่ะ
อุ้ยอุ้ย
Double kill.
มันออกมาเลยเหรอไม่รู้
<coughs> คนไหนครับ
บอสครับบอส
โอ้อะไรวะ
ตึงตึงครับบอสตึงตึง
ชิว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 มาชิวบร
ไม่รู้ว่ามันออกมา
Bomb defused.
เมื่อกี้แล้วมันอยู่ในห้องนั้นอ่ะ
จริงครับ
เอาไม่รู้
Mission success.
easy bro
อ๋อ
All right, let's
เฮ้ยครับผมผม
อะ
บอสครับ
cast อ่ะ
บอสครับ
เกมแคส
ผมหลุด
อ๋อ
ผมก็ cast ผมก็ cast เหมือนกันผมหลุด
อ๋อ
โอเคครับผมมาตัดจากต่อมาจากตะกี้นะครับ
All right, let's move out.
มา
เซิร์ฟเซิร์ฟ cast ครับเซิร์ฟไม่ค่อยดีเซิร์ฟเอ้ยเซิร์ฟดีครับพูดผิดพูดผิดเซิร์ฟดีครับ
ใช่ครับ อ่ะ ไม่ครับเมื่อกี้เป็นฉุกเฉินนิดหน่อยครับมา
เอ่อทำ อ่ามันเป็นอาจจะเป็นที่นี่นะครับรีเซิร์ฟนะ
เริ่มเลยเริ่มเลยมา
มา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 
คนคนเล่นเยอะเกินครับเกมเด้ง
ครับ
อ๋อฮะ
ลองลองโหลดโหลดได้ครับ
ใช่ครับ
อาจจะอาจจะมาแล้วล่ะ
โอเคครับ
Bomb has been planted.
วางไว้ซะละ
มาแล้วบอส
โอเคครับน้อง เอ้ย
<laughs>
<laughs>
สวยดิ มาได้เก็บไปหนึ่งกันครับ
อุ้ยยังไงมาช็อตช็อตช็อตนี้ขอขอให้คุณอายุไฮไลท์หน่อย
ตาย
จับตาไปที่คุณนาย โอ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บเหมือนกัน เอ้ย
อ่ะ
โทษทีพัน
อันนี้ผมอะไร
ขอจับนี่ กระจกมันฝ้ามีฝุ่นอ่ะ
ฮะ
โอ้ยสวยเพื่อน
นี่แล้วโอ้ยนี่ไงมือสไนเออเจอมือสไนกันเนาะ
อะ คุณเจอมือแสดงที่ไหนครับคุณนาย
ระวังนะลิระวังนะ
เจอที่ยาวครับ อาจจะขึ้นอันนี้ไปละสามแยก
เจ็บเจ็บเจ็บเมื่อกี้เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงแบบหูฟังผมแบบสามร้อยหกสิบแบบดังทุบ ดังซึบเลยอะ
ครับบอส
ดังซึบอะเด็กอะ เธอทำให้ฉันได้รู้ฮึบมา
เฮ้ยไม่โดนเกือบโดนแล้ว
ต่อจากนี้จะ
แชมป์ครับมาผมบอก แล้วคุณคุณตามผมมาผมผมผมอ่ะ
We are the champion my friend
คุณตามผมมาผมผมผมตามแชมป์อยู่แล้ว
ร้องเพลงให้บอส ใส่ใส่ซาวครับใส่ซาวให้บอส
ครับผมเก็บแชมป์ให้อะ เอาเลยไป
แชมป์ชนแชมป์
จริง
เป็นแชมป์ใช่ไหม
จะครับ เราน่าจะไม่ไม่วางบีครับนายเอ้ย
เอ้ครับบอส
ไปชาร์จ ชาร์จแล้วเธอ
เฮ้ยโอ้
มันอยู่ไหนอะ
ตรึงตรึง
ไม่ผมยิงคุณโรลี่อยู่วัด
ธรรมดาครับหายตัว
บาดผมไว
โอ้โห
สวยปี เฮ้ยนายนายยนเกมมาเตี่ยว
ไอ้ผมให้บอสผมโชว์ครับ
จริงครับ ฮานาในฟรีไฟในพีบี
บอส
เฮ้ยเฮ้ยเจ็บไหมนี่
ระวังสามแยกเลย
Bomb has been planted. Red team win.
โอ้ วิน
ไม่ครับฝั่งโกงครับเล่นสไนโกง
อะ
โกง โกง
โกง
สไนแฮก
ตรงไหนอ่ะอันไหนอันอันนี้คือตามคนมาแก้เหรอครับคุณนาย
ไม่ครับบอสผมบอสผมก็ชอบสร้างสีสันไง
อ๋
จริงครับมา
บอสผม
อ
สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับเซฟ
เขาไม่อยากมาเอาชนะครับ
ใช่ฮะ
PBHard ก็ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดลิงก์เซิร์ฟไว้ให้นะครับลิงก์กลุ่มนะครับ
นะครับ
นะครับใครอยากเจอเข้ามาได้ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็
ใช่ครับถ้าใครอยากเจออ่ะ
อืม
โอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมไปละเจอกันคลิปหน้าครับผม
ครับผมครับ
ก็อย่าลืมว่า <laughs> อย่าลืมกดกดติดตามครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเรา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับ
ทั้ง สี่ตัวเอ๊ะสี่คน
สี่คนครับ
อ๋อ
อ้ายมาสี่คนแต่ดำแต่ดำ
เออแต่ว่ามันมีหมูหมูอยู่ตัวหนึ่งนะครับผมขอผมขอไม่พูดชื่อนะครับ
โอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ช่อง
มา เจอใหม่ในคลิปหน้า
XYOU แล้วนะครับกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง XYOU and เค
ครับ
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ
มาแล้วครับ
see ya ครับผม